สวัสดีค่ะ พบกับธัญญาผ้าฝ้ายนะ วันนี้ธัญญาจะมาแกะงานเสื้อผ้าฝ้ายนะคะคอวีนะคะวันนี้เราห่มด้วยล็อกวูดนะคะ แล้วก็เป็นสูตรดีเกลือฝรั่งนะคะอันนี้โอ้ออกแดงๆนิดนึงผสมฝางนิดนึงนะแอบใส่ฝางนิดนึงเพื่อที่จะให้เป็นสีอันนี้จะเป็นใบเพกานะคะพี่ๆที่ธัญญาอธิบายให้ฟังเนี่ยเผื่อว่าท่านใดที่เป็นเจ้าของเนี่ยเวลาซื้อเสื้อไปแล้วจะได้รู้ว่าเสื้อที่ใส่เนี่ยมีใบไม้ชนิดไหนบ้างนะคะแล้วดูความเป็นมหัศจรรย์ของใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ <coughs> เราวางใบไม้ลงบนผ้าแล้วใบไม้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีต่างๆนะคะเนาะอันนี้จะใช้ผ้าฝ้ายนะคะมาดูกันอันนี้เพกานะคะใบมะริดไม้นั่นเองนะคะส่วนตัวนี้นะคะเป็นใบยูคาลิปตัสโอ้หอมมากนะคะใบยูคาลิปตัสนี่นึ่งออกมาแล้วหอมนะคะก็จะได้ฟอร์มใบที่สวยนะคะ ม่วงนี่น่าจะได้อิทธิพลของใบสัก มาเติมสีของเขานะคะอันนี้เราไม่ได้แต่งแต้มสีเนาะเป็นสีจากธรรมชาติที่เขา ออกมาเลยนะคะทำปฏิกิริยากันเนาะอันนี้ใบผีเสื้อ นี้จะเป็นใบสักนะโอ้ใบสักอันนี้สวยนี่จะออกทองทองแกมม่วงนะคะอันนี้เป็นทองอุไรโอ้ทองอุไรก็สวยก็จะแกมม่วงนิดหนึ่งนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใบ ป่าช้าเหงา ป่าช้าเหงา เดี๋ยวมาดูกันนี่เป็นดอกก้นจ้ำนะคะก็จะให้โทนสี สีส้มนะคะมาดูตรงคอกันก่อนอันนี้จะเป็นใบเพกา แล้วก็อันนี้ก็หนานเฉาเว่ยโอ้หนานเฉาเว่ยก็เล่นลายเล่นสีสวยนะคะมาลุ้นดูใบอันนี้กัน เจียวกุหลานนี่เจียวกุหลาน เจียวกุหลานก็โอ้สวยนะคะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็เป็นใบปีบนะคะน้องสองปีบของเรา ก็ยังเป็นนางเอกตลอดกาลนะคะคือฟอร์มใบสวยแล้วก็ให้สีสวยนะคะน้องปีบของเรา ต่อมาเราก็มาดู ใบคูณกันนะคะใบคูณเนาะนี่ ใบคูณเขาจะให้โทนสีน้ำตาลนะคะเขาจะให้โทนสีน้ำตาล นี่ออก dark หน่อยสีมืดๆหน่อยนี่ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นหนานเฉาเว่ย ออกโทนเขียวเขียวม่วงม่วงนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใบเพกา ใบเพกา นี่ก็ ทองอุไรทองอุไร นี่ก็จะเป็น ใบดอกก้นจ้ำนะคะดอกก้นจ้ำ นี่ดอกก้นจ้ำก็เป็นประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นทองอุไร อันนี้ก็จะเป็นใบขี้เหล็กโอ้ ผืนนี้ก็จะสีมืดนิดนึงนะคะ นี่ก็จะแซมด้วยก้นจ้ำก็จะให้โทนสีแปลกๆอันนี้ก็จะเป็น ว่านเทวดานะคะว่านเทวดา ก็อันนี้ก็เป็น เพกา นี่ก็จะเป็นตะมุตะมิของมะรุมนะคะมะรุม มะรุมเขาก็จะแบบว่าเป็นตัวแต่งแต้มให้ ลายผ้าสวยๆนะ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นผลงานด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะด้านหลัง แทนแทนแทน แทนแทนแทน มาดูด้านหลังกันสวยทุกผืนเลยพี่ๆค่ะมาดูกันนะดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะเนาะใบไม้เอาไปนึ่งแล้วก็เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีต่างๆลงบนผ้าแบบนี้อันนี้หนานเฉาเว่ยที่มีแมลงกัดกินก็จะเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นใบสักนะคะใบสักอ่อนนะนี่ก็หนานเฉาเว่ยนี่ป่าช้าเหงา นี่ก็เป็นป่าช้าเหงา โอ้สีเขาสวยปกติจะให้เขียวนะแต่รอบนี้ออกแกมม่วงนะคะ